คาถาบูชาพระยาอนันตนาคราช หลังจากแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่คนดังไลฟ์สดเลขธูปปู่ ปรากฏว่าเป็นตัวเลข สอง เจ็ด เก้า โดยแม่น้ำหนึ่งมั่นใจมากว่าถูกแน่นอน และเช่นเดิมเหมือนทุกครั้ง ก็ไม่ทำให้คอหวยต้องผิดหวังแต่อย่างใด เพราะผลรางวัลงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น สองเจ็ดเก้า เข้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเต็มๆ ซึ่งธูปที่แม่น้ำหนึ่งได้จุดนั้น เป็นเลขธูปที่ได้จุดขอพรมาจากพญาอนันตนาคราช วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับปู่อนันตนาคราช หรือพญาอนันตนาคราช ตำนานเก้าพญานาคราชผู้ปกครองพิภพบาดาล พญาอนันตนาคราช พาหนะคู่บารมีของพระนารายณ์ คำว่าอนันตะ มีความหมายว่าอนันต์ ไร้จุดจบ มีความยาวมากถึงขนาดว่าสามารถพันรอบโลก แต่เดิมพญานาคราชมีพระนามเดิมว่าพญาเสสนาคราช ทรงเป็นโอรสองค์แรกของพระกัสยปะ และนางกัตลุ พญาอนันตนาคราชเป็นใหญ่ในเมืองบาดาล เป็นราชาแห่งนาคทั้งปวงในเกษียรสมุทร และได้ตามเสด็จพระนารายณ์เสมอ ตัวอยู่กลางเกษียรสมุทรเป็นแท่นบรรทมให้พระนารายณ์ หลังจากที่พระนารายณ์ปราบผู้ที่มารบกวนเทวดาและมนุษย์ได้แล้ว อนันตนาคราชสามารถพ่นพิษเป็นไฟบรรลัยกันล้างโลกได้ เมื่อถึงเวลาสิ้นอายุของโลก เมื่อพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระราม เพื่อปราบทศกัณฐ์ พระอนันตนาคราชก็มาเป็นพระรักษ์ ช่วยพระรามทำสงครามกับทศกัณฐ์ด้วย คาถาบูชาปู่อนันตนาคราชวิสุทธิเทวา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทานาคา พระยานาค อนันตนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทานางพญานาคินี อนันตวดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทานาคาพระยานาค อนันตนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทานางพญานาคินี อนันตวดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อะหังวันทา นาคาพระยานาค อนันตนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี อนันตวดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาพระยานาค อนันตนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี อนันตวดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาพระยานาค อนันตนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี อนันตวดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาพระยานาค อนันตนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี อนันตวดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาพระยานาค อนันตนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี อนันตวดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาพระยานาค อนันตนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี อนันตวดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อะหังวันทานาคา พระยานาค อนันตนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อะหังวันทานางพญานาคินี อนันตวดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ สาธุ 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 จากนั้นให้เอ่ยชื่อและนามสกุล พร้อมทั้งอธิษฐานขอพรกับปู่อนันตนาคราช โดยขอให้บุญบารมี ปู่อนันตนาคราช จงโปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้าสมหวังดังสิ่งที่ขอทุกประการด้วยเถิด สำหรับการบูชานั้น ในทุกๆวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ ให้นำรูปภาพหรือรูปปั้นพญาอนันตนาคราชที่เคารพบูชา มาแช่น้ำ หรือประพรมด้วยน้ำปรุงต่างๆ หรือทาด้วยน้ำมันจันหอม ถวายผลไม้ อาทิ กล้วย มะพร้าว ส้ม ห้ามถวายเนื้อสัตว์ เพราะท่านเป็นผู้รักษาศีล และบูชาด้วยดอกไม้ขาวที่มีกลิ่นหอม เช่น ดอกมะลิ ดอกกุหลาบขาว เป็นต้น